สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู ง่ายๆนะครับ เมนูน้ำกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำน้ำกระเจี๊ยบนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วยน้ำเปล่า 2 ลิตร กระเจี๊ยบ 40 กรัม น้ำตาลทราย 200 กรัม แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชา เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ เราก็จะเอาน้ำนะครับใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเลย แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะใส่วัตถุดิบต่างๆลงไป ตอนนี้น้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเกลือนะครับใส่ลงไป ตามด้วย กระเจี๊ยบนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะปิดฝาปล่อยไว้ให้กระเจี๊ยบเราเดือดสักพักหนึ่งนะครับ นี่เมื่อเราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะช้อนนะครับทำการช้อน ดอกกระเจี๊ยบออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาล ตามไปนะครับ ครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการช้อนตัว ดอกกระเจี๊ยบออกก่อนนะครับ นี่นะครับ กระเจี๊ยบที่เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ทำการตักออกให้หมดเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่เมื่อเราตักออกหมดแล้ว เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำตาลใส่ลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำตาลทรายนะครับใส่ลงไป แล้วก็ ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวปล่อยไว้ให้เดือดอีกสักพักหนึ่งนะครับ เมนูนี้ก็ เมนูง่ายๆนะครับ ทำไว้สำหรับ ทานดื่ม แก้กระหายได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งนะครับ นี้เมื่อเราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ หน้าตาสีสันสวยงามแล้ว เดี๋ยวเราจะชิมรสกันนะครับ ว่ารสชาติได้หรือยัง โอเครสชาติได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการปิดไฟเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตอน เทใส่แก้วนะครับว่าหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน โอเคนะครับเมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับใครๆก็ทำได้ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตาม แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆลงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะ เสิร์ฟใส่แก้วเลยนะครับน้ำกระเจี๊ยบ สีสันสวยงามนะครับ แดงสดเลย ก็ดับกระหายหน้าร้อนได้นะครับ น้ำกระเจี๊ยบ เพื่อสุขภาพนะครับไม่ได้ปรุงแต่งสีอะไรเลยอันนี้ก็ สีสดจากธรรมชาตินะครับ หน้าตาน่ารับประทานมาก นี้เมื่อเราแต่งใส่แก้วแล้วนะครับสีสันน่ารับประทานมาก สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับ เมนู น้ำกระเจี๊ยบ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ